สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะในหัวข้อคนโสดนะคะ และคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ประจำเดือนธันวาคม 2567 นะคะ ชาวธาตุไฟค่ะได้แก่ชาวเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมค่ะ ชาวสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน และชาวธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นใหม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ที่เป็นคนโสดและเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ คนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนโสดนะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่สามเหรียญ Lover ค่ะ ไพ่ The Magician นะคะ และเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้า ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะ เคยคุยนะคะ หรือเคยอยู่กับความสัมพันธ์นะคะ กับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ มีชาว ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ แล้วก็มีชาววันพุธนะคะ มี ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนด้วย อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ สาเหตุหลักๆตามหน้าไพ่เนาะที่ทำให้คุณนะคะ กลายเป็นคนโสดจนถึงทุกวันนี้นะคะ สำหรับคนโสดเนี่ยนะคะ อาจจะ ตัดสินใจนะคะ ที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็น third เป็นรักสามเศร้า เป็นคนที่คุยไปเรื่อย คุยเยอะอะไรประมาณนี้ เราไม่อยากเป็นตัวเลือกทางเลือกก็เลยเลือกที่จะเดินออกมานะคะ 2นะคะ บางคนเนาะอาจจะคุยกับคนในที่ทำงานนะคะ แล้วก็อาจจะมีกฎระเบียบอะไรบางอย่างที่ห้ามพนักงานมีความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้นะคะ เลยทำให้จำเป็นจำยอมจะต้อง ยุติ แบบนี้ก็ได้เนาะหรืออาจจะคุยกับคนไกลนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติอะไรประมาณนี้ดูว่าความสัมพันธ์นี้มัน จะห่างไกลกันมากจนเกินไปจนทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่คืบหน้าก็เลยเลือกที่จะจบแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือคนโสดที่มีคนคุยคุณอาจจะกำลังคุยอยู่กับ คนในที่ทำงานก็ได้หรือคนในสายงานเดียวกัน นะคะหรือเป็นการแอบรักแอบชอบ ประมาณนี้ก็ได้เพิ่งเริ่มที่จะคุยกันแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะกับคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงเดือนธันวาคม 2567 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Justice ค่ะ ไพ่2เหรียญนะคะ ไพ่ Empress และเป็นไพ่2ถ้วยนะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูสำหรับคนที่โสดแบบโสดสนิทเลยนะ มีค่ะมีคนเข้ามาไหมมีเนาะแล้วไม่ได้มีแค่คนเดียวด้วยนะ อีกกรณีหนึ่งคุณอาจจะพบเจอใครสักคนหนึ่งที่ถูกใจใช่เลยตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็นอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะก็มีโอกาสที่จะเจอเหมือนกันเนาะสำหรับคนโสดที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในเดือนนี้ค่ะก็มองว่ามีโอกาสนะคะที่ความสัมพันธ์นี้จะดีมากขึ้นจะชัดเจนมากขึ้นนะคะหลังจากที่อาจจะแบบมีความไม่เข้าใจกันหรือมีการปรับตัวซึ่งกันและกันมาสักระยะหนึ่งนะคะในเดือนนี้มีโอกาสที่จะสละโสด นะคะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าความคิดและความรู้สึกนะคะของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู กับคนที่คุณคุยอยู่นะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวธาตุไฟก่อนนะคะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคุยอยู่นะคะ ไพ่ The Fool ค่ะ ไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ ไพ่คิงถือถ้วยค่ะ และเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้าชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ตามหน้าไพ่นะคะ คุณดูเหมือนจะสบายๆ เหมือนกับความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณสบายกายสบายใจ ไม่ได้คิดเยอะคิดมากอะไรแต่จริงๆแล้วคุณแอบมีความคาดหวังแอบจริงจังกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะ คุณคาดหวังค่ะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะได้พัฒนาไปเรื่อยๆอย่างมั่นคงด้วยแต่ คุณก็มีความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ยังเตือนตัวเองอยู่อะค่ะว่า เอ้ยใจเย็นๆเอ้ยระวังแบบผิดหวังนะอะไรประมาณนี้นะคะแต่คุณชอบคนคนนี้มากๆเลยนะคะคุณชอบมากเลย ด้วยความชอบมากๆของคุณน่ะคุณก็เตือนตัวเองอยู่เหมือนกันว่าระวังพลาด นะคะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าความคิดและความรู้สึกของคนที่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุยอยู่นะคะคนคุยของคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะนึกถึงหน้าเขานะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ฮาลาแฟนค่ะ ไพ่ควีนถือถ้วย มีไพ่คู่ขึ้นมาแล้วนะคะ ฝั่งคุณเป็นคิงถือถ้วยฝั่งเขาเป็นควีนถือถ้วยนะคะเป็นไพ่7ไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่4ถ้วยชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะคุณอาจจะกำลังคุยอยู่กับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยกันเองหรืออาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกก็ได้มีชาววันศุกร์ด้วยนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะคุยกับใครก็ได้ค่ะไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ในส่วนของความคิดและความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเอาจริงๆแล้วเขาสัมผัสได้ถึงความเป็น เนื้อคู่ ถูกใจใช่เลยอะไรประมาณนี้แต่เขาก็ยังรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่ ยังต้องปรับตัวเข้าหากัน นะคะบางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะต้องอาศัยระยะเวลา อาศัยความใจเย็นนะคะอาศัยการพูดคุย ในการทำความรู้จักซึ่งกันและกันให้มากยิ่งขึ้น ตัวเขาก็แอบมีความกังวลเหมือนกันค่ะ ว่า ไม่ว่าจะอุปสรรคอะไรก็ตามระหว่างคุณกับเขาที่มันแตกต่างกันนะคะอาจจะทำให้คุณแบบ ไม่สู้ต่อหรือเปล่าไม่อยากรู้จักเขาต่อหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ เนาะอันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกนะคะของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะซึ่งสามารถสลับกันได้ค่ะเป็น vice versa ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรนะคะไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่7เหรียญนะคะ ไพ่3ถ้วย ไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ และเป็นไพ่9ไม้เท้า ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะสำหรับคนโสดแบบโสดสนิทเลยนะ มีคนเข้ามาเหมือนกันค่ะ แต่ไม่รู้สึกว่าตัวคุณยัง ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะถ้าหากคุณอาจจะมีความ ผิดหวังเสียใจ มีบาดแผลนะคะ จากในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะยังไม่ได้เปิดใจรับใครขนาดนั้น เป็นเพื่อนได้นะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าล้ำเส้นกว่านั้น คุณ ก็มีความกังวลแล้วก็กลัว ดังนั้นคุณอาจจะมีกำแพงขึ้นสูงมากๆเลยนะคะสำหรับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เป็นคนโสดแบบโสดสนิทเลยนะ ถึงแม้จะมีคนเข้ามาแต่คุณก็ยังระแวดระวังตัวเองอยู่นะคะ สำหรับคนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่มีคนคุยนะคะ แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน ในส่วนของเอาคำนะคะไพ่บอกว่า ยังมีการรอดูอยู่ ยังไม่ได้มีการพัฒนาใดๆมากไปกว่านี้ นะคะ ถึงแม้ว่า มันจะมีความสุขมากๆเลย มันจะเข้ากันมากๆเลย แต่ก็ยังยั้งใจตัวเองไว้อยู่ ให้ใจเย็นๆ รอดูไปก่อนประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในช่วงเดือนธันวาคม 2567 นะคะ ขอคำแนะนำค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่5เหรียญนะคะ ไพ่10 10ถ้วย Tower ค่ะเนี่ยเห็นไหมไพ่บอกว่าไม่ต้องรีบ สองไม้เท้าไม่ต้องรีบเลยไม่ต้องรีบตัดสินใจเลยนะคะถ้าหากจะให้ดีนะให้คนรอบข้างช่วยดูก็ได้บางครั้งบางทีถ้าเราเป็นผู้เล่นในสนามค่ะเราจะมองเกมไม่ค่อยออกหรอกนึกออกปะเราต้องให้โค้ชข้างสนามคนที่เราวางใจอ่ะให้เขาช่วยดู นะคะว่าคนคนนี้ จริงจังจริงใจไหมเขาเป็นคนยังไงหรือว่า ดู เขาจริงจังหรือเปล่าดูเขาจริงใจไหมดูเขาเจ้าชู้ไหมหรือเขามีอะไรปิดบังไหมบางครั้งบางทีเราสังเกตไม่เห็นนึกออกปะเรามองข้ามแต่ถ้าหากว่าลองให้คนในครอบครัวหรือคนที่คุณไว้ใจเปรียบเสมือนดังครอบครัวช่วยดูก็ดีนะคะเป็นกำลังใจให้เนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ